ไทยเปลี่ยนใจอยากรีบเปิด เพราะอยากได้เสี่ยมาเกษียณ เสี่ยในที่นี้ก็ไม่ได้หมายถึงพี่ใหญ่จีนแค่อย่างเดียว ก็หมายถึงชาวต่างชาติทุกคนนั่นแหละที่มีรายได้คือที่วัยเกษียณด้วยอ่ะ แล้วก็มีรายได้ที่ค่อนข้างสูง ฉะนั้นเขาอยากได้เสี่ยเสี่ยมาเกษียณ เพราะว่าเขาเคยพูดข่าวไปอันนึงว่าเขามีเป้าของเขาอยู่ว่าอยากได้ จี ดี พี ปีนี้ สี่เปอร์เซ็นต์ คืออยู่ดีๆก็เปลี่ยนความคิดหรือยังไงก็ไม่รู้นะ เหมือนประมาณว่าสับสนในตัวเองแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวจะรีบละ สี่เปอร์เซ็นต์ ต้องได้ปีนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยู่ดีๆก็มีข่าวดีตามมาเป็นชุดเต็มไปหมดเลย ก็เลยงงว่าไอ้ความจิตตกตอนเดือนมกราจำได้ไหม ระบาดระลอกสองอ่ะ ที่ถึงขั้นแบบว่าเดินทางเข้าจังหวัดไหนก็ต้องกักตัว แล้วก็ที่มีการขู่เรื่องโควิดกลายพันธุ์ เอ่อว่าถึงฉีดวัคซีนแล้วก็ยังจะติดโควิดได้อยู่นะ แล้วก็ยังมีการขู่ว่าบางประเทศ หมายถึงว่าหมอสบคผู้หญิงอ่ะ ก็ยังบอกว่า เอ่อบางประเทศอาจจะต้องกักตัว ยี่สิบเอ็ด วัน คำพูดพวกนั้นที่ตอนต้นปีคือเหมือนเป็นเรื่องของอดีต แล้วก็ตอนนี้คืออยากจะรีบเปิดแล้ว ก็ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับ สำหรับคนที่อยากให้รีบเปิดนะ แต่เป็นสัญญาณที่ไม่ดีสำหรับคนที่ยังกลัวกังวลโควิดอยู่ว่า อ่า ตอนนี้คือกระแสเปลี่ยนแล้วนะ เอ่อ แล้วก็หวังว่ามันจะไม่กลับข้างอีกนะ อะไรอย่างนี้ คือตอนนี้ออฟมั่นใจว่ามันไม่มีเปลี่ยนแล้วล่ะ ก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าน่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เพราะว่าเหตุผลคือเรามีการเริ่มฉีดวัคซีนแล้วไง จุดเปลี่ยนอาจจะอยู่ที่การเริ่มฉีดวัคซีน คือพอจิ้มไปเข็มแรกปุ๊บเนี่ยกระแสเปลี่ยนทันที เพราะว่าคนไทยอยากจะรีบฉีด คนไทยกลัวโควิดมากก็จริง แต่ก็อยากจะรีบฉีดด้วยเช่นเดียวกัน แล้วพอฉีดปุ๊บเนี่ย เขาคือไม่ได้มาสนหรอกว่าจะยังติดเชื้อได้อีกหรือเปล่า เขาถือว่าฉีดก็คือฉีดน่ะ เหมือนเอาพระเครื่องไปห้อยคอแล้วอ่ะ ก็คือกันผีได้แล้วไง เออ บังเอิญพระเครื่องรุ่นนี้กันผีได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ พระเครื่องรุ่นนี้กันผีได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คุณยังมีโอกาสจะโดนผีหลอกได้อยู่นะ เขาไม่สนอ่ะ สนว่าก็คือคล้องไปแล้วก็คือกันผีแล้วแล้วไง ฉะนั้นคนก็จะเริ่มจะเลิกกลัวกันแล้ว ฉะนั้นการออกมาขู่อะไรอีกเนี่ย ก็คงโดยเฉพาะหมอฝ่ายลบเนี่ยก็คงคงขู่กันยากอะเนาะ ถ้าไม่ได้มีเหตุอะไรที่มันเป็นปัจจัยใหม่พลิกผันมาอีกอะไรเงี้ย ซึ่งนะก็ก็หวังว่าคงจะเกิดยากนะครับ เดี๋ยวข่าวนี้ลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ คือทางคนจัดการประเทศอยู่ดีๆก็ฝันดีขึ้นมาแล้วก็ตื่นมาปุ๊บ อ๋อ ฉันจะเร่งเปิด นี่ไง proactive economic plan อยู่ดีๆก็เร่งทำแผนขึ้นมาเหมือนคือก่อนหน้านี้กินยาผิดซอง แต่ตอนนี้เกิดฝันดีขึ้นมา ก็เลยเปลี่ยนใจหรือเปล่า ก็คืออยากจะได้นักท่องเที่ยวรายได้สูง หมายถึงชาวต่างชาตินะนะ อย่างน้อย หนึ่งล้านคน high income นะ แล้วก็อยากได้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาในประเทศ ก็คือเป็นแผน New S Curve ในการเปิดประเทศเลย ก็คืออยากจะดึงให้ประเทศเนี่ยพ้นจากการเป็นประเทศ middle income trap ก็คือเป็นประเทศรายได้ปานกลาง ซึ่งเราก็ กลางแบบกลางล่างหรือเปล่าไม่รู้นะ คือรายได้ปานกลางก็คือคนในประเทศแบบว่ารู้สึกคนไทยจะเงินเดือนเฉลี่ยกันแค่ไม่เท่าไหร่เองมั้งหมื่นสองหมื่นหรือยังไงนี่แหละ ไม่เหมือนประเทศที่เขาร่ำรวยก็คือเขารายได้เฉลี่ยกันสูงมาก อันนี้คือเขาคุยกันถึง post pandemic แล้วนะ หลังวิกฤตโควิดเนี่ยไทยแลนด์ก็อยากจะเร่งโปรโมทการลงทุนแล้วก็โปรโมทการท่องเที่ยวนะ เออเป็นแผนที่เขาจะเสนอกับทางสบสก็คือศูนย์เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจ นี่ครับตรงประโยคนี้ที่บอกว่าเขาตั้งเป้าเอาไว้ถึงเศรษฐกิจจะโตถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ และปีหน้า ซึ่งยังงงอยู่เพราะวันนั้นเปิดกราฟให้ดูแล้วว่าก่อนโควิดยังได้แค่ สองเปอร์เซ็นต์ กว่า แล้วก็อันนี้คือ สี่เปอร์เซ็นต์ มาจากไหน นั่นแหละก็คืออยู่ดีๆก็เกิดฝันดีขึ้นมาก็เลยคือมันก็โอเคมันก็โอเคก็คืออยากจะเร่งดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาอย่างช้าก็เดือนมิถุนายน อ๋อไม่ใช่นักท่องเที่ยวพูดผิดเอ่อนักลงทุนนักลงทุน แล้วก็พร้อมๆกันก็คือจะเร่งโปรโมทเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศ ครับคือเหมือนแบบถ้ากระแสมันจะเปลี่ยนเนี่ยนะก็คือแบบ ทำให้เรื่องมันเงียบๆไปก็ได้ไงใช่ไหมหมายถึงว่าก่อนหน้านี้คืออยากให้คนกลัวก็เลยอ่าขู่รายวันแล้วตอนนี้อยากให้คนกล้าก็เลยพูดถึงแต่เรื่องของ การโปรโมทการเที่ยวการลงทุนเปิดประเทศอะไรสารพัดก็คือโควิดมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเชื้อโรคแต่มันอยู่ที่กระแสอยู่ที่จิตใจถ้าคนลืมๆมันไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้กระทบอะไรไงมันอยู่ที่จิตใจ เอาแล้ว ในส่วนของการท่องเที่ยวจะพยายามแก้กฎ ว่าให้ชาวต่างชาติสามารถซื้อบ้านในประเทศไทยได้ง่ายขึ้น คืออย่างนี้ครับชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะมีชื่อตัวเองเป็นเจ้าของได้เนี่ยเฉพาะคอนโดมิเนียมเท่านั้นแต่ไม่สามารถซื้อที่ดินหรือซื้อบ้านเป็นชื่อของตัวเองได้ถ้าจะทำก็คือต้องอยู่ในชื่อของคู่สมรส ก็ถ้ายังรักกันดีอยู่ไปตลอดก็โอเคแต่ถ้าเกิดว่าก็ยังสงสัยอยู่ว่าถ้าชื่อเป็นชื่อคู่สมรสแล้วเกิดหย่ากันขึ้นมาแล้วจะยังมีสิทธิ์อะไรอยู่ไหมก็คงยังมีแต่ว่ามันไม่เคยเป็นชื่อของตัวเองโดยตรงได้ไงก็เดา ว่าอันนี้คือจะสามารถซื้อเป็นชื่อของเขาได้แล้วหรือเปล่า เพราะเขาบอกว่าจะพยายามทำให้ซื้อได้ง่ายขึ้น คือถ้าเป็นชื่อของตัวเองได้ก็หมายความว่าในทะเบียนบ้านก็จะเป็นชื่อของชาวต่างชาติเป็นเจ้าบ้านไงจะแก้เรื่องนี้เพราะว่าจะล่อเออจะดึงดูดคนเกษียณที่มีรายได้สูงจากยุโรปจากสแกนดิเนเวีย ญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้ให้มาอยู่ในประเทศไทย เขาบอกว่าคนเกษียณทั่วโลกที่ High Income ที่มีรายได้สูงทั่วโลกมีประมาณสองร้อยล้านคน พวกเรามีเป้าหมายจะดึงให้มาอยู่ในประเทศไทยให้ได้ปีละหนึ่งล้านคน ก็สงสัยว่า เอ่อ คือถ้าตามวีซ่าเกษียณเนี่ย เขาก็จะต่อได้อยู่ได้หนึ่งปี หมายถึงว่า โอ เอ นะ อยู่ได้หนึ่งปี แล้วก็ต่อได้อีกหนึ่งปี ก็คือสองปี แล้วหลังจากสองปีล่ะ ใช่ไหม ทำไมไม่เป็นวีซ่าที่แบบ คืออยากให้เขามาอยู่นานก็ให้ถาวรไปเลยสิ อ่า แต่ว่ามันเป็นปีต่อปีไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะ ถ้าเกิดอายุมากเราจะทำยังไง แล้วก็เขาลืมไปหรือเปล่า มันมีกฎบ้าๆเรื่องการที่ต้องมารายงานตัวที่ตม.ทุกเก้าสิบวัน สำหรับคนอยู่นานนะ เอามีพูดวิดีโอไป ถ้าอยู่นานทุกเก้าสิบวันต้องรายงานตัว อ่า อาจจะมาเอง หรืออาจจะส่งไปรษณีย์ หรือให้ตัวแทน หรืออะไรไงก็แล้วแต่ แต่ก็ต้องรายงานตรงนั้นน่ะ ถ้าคุณอยากให้เขามาอยู่จริงๆ คุณก็ควรจะลดความยุ่งยากของเขาออกไป เขาบอกว่าคนพวกเนี้ยที่บอกว่า high income เนี่ย รายได้สูง เขาก็จะมีรายได้ สามถึงสี่แสนต่อเดือนเหรอ ฉะนั้นถ้าเกิด โอ้โห นี่น้ำลายหกเลยนะเนี่ย หมายถึงคนพูดเนี่ย ถ้ามาสักหนึ่งล้านคนมาอยู่ในประเทศไทย แล้วก็ใช้จ่ายสักเดือนละแสน <laughs> ใช้ทำอะไรเดือนละแสน ไทยแลนด์ก็จะได้ รายได้ถึง หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาทต่อปี จากพวกเขา โอ้ อันนี้ต้อง เอาไว้ล้อเลียนชั่วลูกชั่วหลาน ก็คือไทยแลนด์อยากจะให้ต่างชาติมาใช้เดือนละ หนึ่งแสน บาท โดยที่หวังว่าจะได้รายได้ถึง หนึ่งจุดสอง ล้านล้านต่อปีจากพวกเขา ต่างชาติมาใช้ทำอะไรตั้งแสนหนึ่งครับ ต่อเดือนใช้ทำอะไร ไปเช่าเรือยอชต์ คือเวลาคำนวณอ่ะ เขาคำนวณแบบว่าบัญญัติไตรยางมากไง ก็คือไม่ดูปัจจัยอะไรเลย ก็แค่บอก อ๋อ ได้เดือนหนึ่ง สามถึงสี่แสน ฉะนั้นก็เราก็ให้เขาใช้แค่ส่วนหนึ่งสักแสนหนึ่ง ก็เป็นไปได้เนาะ เนาะ แล้วก็ดึงมาสักหนึ่งล้านคน ถ้าเราทำได้เนาะ ก็หนึ่งล้านล้านบาทแล้ว เห็นไหมง่ายจัง ครับ ก็คือเราจะทำให้เศรษฐกิจเติบโตด้วยการดึงคนต่างชาติมาเกษียณนั่นเอง ให้เขาใช้เดือนละแสน เขาบอกว่าถ้าเราทำได้สำเร็จ เอ่อ อาจจะไม่ใช่เพราะเรื่องนี้อย่างเดียว เรื่องอื่นด้วยนั่นแหละ ก็ถ้าเราทำได้สำเร็จต่อเนื่องกัน หกถึงเจ็ด ปี ประเทศไทยก็จะพ้นจากการเป็นประเทศรายได้ปานกลาง วงเล็บที่ค่อนข้างต่ำ ฉะนั้นนโยบายหาเสียงของเขาก็ต้องเปลี่ยนจากอยากได้ความสงบจบที่จุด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  เปลี่ยนเป็นอยากให้ประเทศไทย เอ่อ พ้นจากการเป็นประเทศรายได้ปานกลาง ก็ต้องจบที่จุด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  วงเล็บเราจะพ้นจากการเป็นประเทศรายได้ปานกลางด้วยการดึงคนต่างชาติมาเกษียณปีละล้านคนนั่นเอง เป็นแผนที่เรียบง่าย แต่ทรงพลัง วงเล็บจะทำได้จริงหรือ แล้วก็อย่าลืมนะว่าเขายุ่งยากในการมาอยู่ประเทศนี้ ต้องแก้ให้เขาอยู่ได้ง่ายๆอย่างวีซ่าให้ถาวรได้ไหม เรื่องการรายงานตัวทุกเก้าสิบวันที่สุดแสนจะงี่เง่าเอาออกได้ไหม เออ พูดไปไม่ได้ไม่ทันได้อ่าน เขาบอกว่าเขาจะมีแผนจะปรับปรุงนะ เรื่องของตมไอไอกฎระเบียบของของการเข้าเมือง แล้วก็เอ่อการสมัครวีซ่าหรือ work permit ของชาวต่างชาติที่จะมาอยู่ในประเทศไทยเนี่ย จะแก้เรื่องของการที่จะต้องไปรายงานตัวทุก เก้าสิบ วันกับทางการ ขอให้จริงนะ เพราะว่าเราก็จะเกาะติดเรื่องนี้นะครับ ว่าจะยังไงคือจะเลิกหรือจะลดหรือจะผ่อนคลายว่าไม่ใช่ เก้าสิบ แล้วเป็นทุกปีปีละครั้งหรือยังไง แล้วก็จะปรับปรุงเรื่องของโครงสร้างภาษีเพื่อให้มีต่างชาติมาตั้งสำนักงานในประเทศไทยครับ ก็ยังหวั่นๆว่านโยบายนี้จะเป็นแค่ยาหอม เพราะว่ามันเหมือนจะง่ายจังอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งเวลาทำจริงแล้วเนี่ย ก็ไม่เคยมีอะไรสวยหรูอย่างที่พูดเลย ฉะนั้นก็เลยอ่าต้องดูกันต่อไปว่ายังไง อยากได้คนเกษียณมาใช้เดือนละแสนคือคุณปรับปรุงอะไรให้เขาอยากใช้บ้างอย่าลืมนะว่าคนมีเงินเขาไม่ได้โง่ ดังนั้นก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ กับแผนอันซิมเพิลของเอ่อคนจัดการประเทศชุดนี้ แล้วสุดท้ายจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ